วันนี้ผมมาเกาะเกร็ดนะครับ มาแก้มือหน่อย สมัยมากับเพื่อนกิมนี่ไม่ได้ตัวสักตัว แล้วสิ่งที่เราพลาดไม่ได้คือพาหนะครับผมเช่าจักรยาน
สี่สิบบาท
สี่สิบ บาทนะครับ อันนี้ทั้งวันเลย
ไม่มีไม่มี
ขอบอกว่าปั่นจนลิ้นห้อยก็ยังไม่เจอสักตัวครับ
มีกระสูบไหมครับ ไม่แถวนี้มีกระสูบไหมครับเนี่ย ปลากระสูบอะครับ
ปลากระสูบ
ใช่
ไม่ค่อยมีต้องแม่น้ำนะ
แม่น้ำเลยใช่ไหมครับ
แล้วออกไปปากคลอง
อืม ไม่ค่อยเห็นในนี้เลย
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเข้า
เหรอครับ เจอปลาช่อนใหญ่แต่กระสูบยังไม่เจอเลย
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเข้าต้องไปทำพวกพวกปากคลองพวกนั้นอ่ะ
อืม
พอได้ข้อมูลผมก็รีบไปแถวปากของแล้วก็เจอครับ
อุ้ย อะไรวะน่ะ อุ้ยโอ้โห
จากที่ผมสัมผัสมานะครับ กระสูบเกาะเกร็ดเนี่ยอย่างเขี้ยวเลย
อันนี้พี่ตกกุ้งเหรอ
ตกปลาแดงครับ
อ๋อปลาแดง <laughs> โอ้ตกกระสูบไม่ได้เลยครับ แถวนี้เขี้ยวน่าดูเลยกระสูบ
เที่ยวไล่ลูกปลาแต่ไม่กัดเลย
ใช่ครับ ไล่ลูกปลาแต่ไม่อยากไม่กัดเหยื่อปลอมเลย <laughs> อย่างเขี้ยวอ่ะ ขนาดตีเข้าฝูงยังไม่สนเลย เออ กัดลูกปลาอย่างโหดอ่ะ แต่พอแบบเจอเหยื่อปลอมแล้วมันหยุดเลยนะ มันไม่ชาร์จเลย แล้วก็ว่ายไป ขนาดฝูงสี่ห้าตัวนะ
สุดท้ายผมก็แก้แค้นไม่ได้นะครับ กระสูบเกาะเกร็ดเนี่ยอย่างเขี้ยวจริงไม่ไหวยอม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ